นิสสันนาวาร่ารถดีน่าใช้ราคาไม่แพงผ่อนสบาย คันนี้ผ่อนเดือนละ 5,000 บาทตลอดสัญญาครับ จัดให้ตัวนี้ไฮไลท์อยู่แล้วนะครับผมบอกเลย สีดำเดิมโรงงานครับ คันนี้ได้ล้อแม็กของนิสสันนะครับผมล้อแม็กนี่เลขไมล์เขา 121,468 กิโลเมตรนะครับ 2,500 ซีซีเชื้อเพลิงดีเซลนะครับ โครงสร้างสีดำเดิมเห็นไหมสีก็จะเป็นสีดำนะครับ โครงสร้างภายในถ้ารถเดิมๆ สวัสดีครับ ผมน้องคิว SOMYONG CARCENTER จังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมวันนี้คิวได้รับโจทย์มานะครับ ก็คืออยากได้รถกระบะราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็อยากได้ผ่อนตลอดสัญญาแบบถูกๆประมาณ 5,000 บาทนะครับ วันนี้คิวจัดมาให้แล้ว 1 คัน คันนี้เพิ่งเข้าและรับรองว่าคลิป on air ไปขายเร็วแน่นอนนี่เลย จัดให้ตัวนี้ไฮไลท์อยู่แล้วนะครับผมบอกเลย ตัวนี้คือนิสสันนาวาร่า Cab 2.5 SE เกียร์ธรรมดา 6 สปีดปี 2010 นะครับ รถคันนี้ราคาเพียง 249,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมถูกมากนะครับถูกจริง และที่สำคัญผ่อนเดือนละ 5,000 บาท ตลอดสัญญานะ ไม่ใช่ผ่อนเริ่มต้น 5,000 บาทตลอดไปนะครับผมใครที่อยากได้โทร 098 469 6699 น้องคิวยินดีรับสายตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ มาเดี๋ยวคิวพามาชมนะครับผมบอกก่อนคันนี้เพิ่งเข้ามาถึง ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดอะไรเลยนะครับผมแต่จะเก็บให้แต่เชื่อว่าต้องรีบรีวิวนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวลูกค้าถามหานะครับ ไม่มีให้ดูนะครับผมตัวนี้เป็นรถสีดำเดิมโรงงานครับ รถสภาพเดิมนะครับ ไม่ได้ตกแต่งอะไรเลยนะครับผมสีดำเดิมโรงงานไฟหน้าไฮโดรเจนเดิมโรงงานนะครับ ไฟตัดหมอกมีมาให้นะครับ กระจังหน้าโครเมียมนะครับ มาดูกันที่ตัวด้านข้างต่อ คันนี้ได้ล้อแม็ก ของนิสสันนะครับผมล้อแม็กคู่ตัวเขาหรือตรงรุ่นเขานั่นเอง เป็นล้อนี้เดี๋ยวยางเปลี่ยนให้ใหม่เลย4เส้นนะครับคันนี้ก็จะมีการเก็บรายละเอียดทั้งหมดนะครับ แต่เพิ่งเข้ารีบเอามารีวิวให้ชมก่อนนะ เดี๋ยวไม่ทันเขานะครับ มาดูกันที่ภายในหน่อย นะตัวนี้ก็จะเป็นตัว cab เปิดได้ครับ เป็น Open Cab นะครับ ระบบปรับกระจกเป็นไฟฟ้านะครับผมแล้วก็ตัว นี่ครับ คอนโซลสีน้ำตาล เบาะสีน้ำตาลนะครับ เบาะเป็นเบาะหนัง นะครับ แล้วก็เดี๋ยวคิวให้ดูเลขไมล์ครับ <coughs> เรามาดูรถที่เพิ่งเข้ากันเลขไมล์ นี่นะครับ สตาร์ทรถให้ดูเลยสตาร์ทติดง่ายๆนะครับคันนี้ เนาะ นี่เลขไมล์เขา 121,468 กิโลเมตรนะครับผมไมล์ไม่เยอะนะครับผมตกปีละประมาณ10,000 โล ไมล์แท้เดิมโรงงานครับแล้วก็ตัวคอนโซลกลางนะครับผมเดิมทั้งหมดเกียร์6 สปีดนะครับใครอยากได้ รถดีราคาถูกนะจัดไปเลยนะครับวันนี้มีมาให้เรียบร้อยนะครับมาดูกันที่ตัวด้านท้ายต่อตัวด้านท้ายนะครับก็มีกันชนท้ายมาให้เรียบร้อยหมด นะครับไฟท้ายไม่มีรอยแตกร้าวใดๆทั้งสิ้นนะครับผมคันนี้ราคาย่อมเยา 249,000 บาทใครอยากได้โทรหาคิวได้เลยครับ ตัวเครื่องยนต์นะครับหรือที่เรียกว่าหัวใจหลักของรถนะครับตัวนี้จะใช้เครื่องยนต์ขนาด 2,500 ซีซีเชื้อเพลิงดีเซลนะครับจุดเด่นของนิสสันนาวาร่าผมพูดทุกคลิปเป็นรถกระบะที่มีคัสซีใหญ่นะครับสามารถเขาเรียกว่าเดิมๆเนี่ยบรรทุกของได้ดีแล้วก็เดินทางสบายนะครับนี่คือจุดเด่นของเขาและก็ที่สำคัญราคาเขาจะไม่แพงนะครับผมราคาซื้อง่ายนะ เนี่ยครับ โครงสร้างสีดำเดิมเห็นไหม กริปหมดนะครับกริปทุกอย่างอยู่ครบหมด นะครับเส้นสายฝากระโปรง เรียบเนียนเนี่ยฝากระโปรงเดิมเห็นไหมแผ่นมอกอยู่ครบหมด เนี่ยครับแผ่นกันความร้อนอยู่ครบหมดนะครับโครงสร้างด้านนี้ต่อเนี่ย สีก็จะเป็นสีดำนะครับโครงสร้างภายในถ้ารถเดิมๆนี่ครับ สวยงามกริปบอกเลย นะครับราคาย่อมเยารับรอง นะ ตัวนี้นะครับผมเป็นรถปี 2010 ราคาเพียง 249,000 บาทนะครับผมคันนี้อยู่ไม่นานแน่นอนราคาถูกแบบนี้ที่สำคัญผ่อนเดือนละ 5,000 บาทตลอดสัญญาออกรถไม่ต้องใช้เงินดาวน์สักบาทครับใครอยากได้โทร 0984696699 น้องคิวยินดีรับสายตลอด 24 ชั่วโมงครับผม